บรรยากาศตอนเย็นคือลมแรงมากเลยอ่ะทุกคน เนี่ย ไร่อ้อยคอยรักของเรา <laughs> ไร่อ้อยคอยรักของเรา นี่เลยค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เราก็จะเดินเลาะ เดินเลาะ พาสุคนย่างเลาะป่าอ้อย ปกติตอนเช้าไม่เคยเดินมาฝั่งนี้นะทุกคน รถ นี่เห็นไหม บรรยากาศยามเย็น ลมก็แฮง มันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ไร่อ้อย สวยไหม เดี๋ยวพาสุคนย่างไปพู้น ฮอดพู้นเลยสุคนค่ะ นี่เห็นไหม นี่ ฝั่งนี้บ่เคยพาสุคนย่างมาเด้เนี่ย นี่เลยค่ะ ลมแฮงแฮงสุคน ปาดลมเนี่ย เนี่ย รอบๆบ้านเราก็จะมีแต่ป่าอ้อย พาสุคนย่างเลาะเกินยามมื้อแลง บ่พี่ พู้นเฮือนเฮาอยู่ฝั่งทางพุ้นนะทุกคน เออ นี่ ป๊าดลม ผู้เจ้าเหลียวเบิ่ง ได้ยินเสียงบ่ ลมแรงมาก บ่ทันละลงไปอีกอยู่ว่าเพิ่นปลูกอีหยังสุคนนี่ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 5 โมงครึ่งแล้วนะทุกคนนะ 5 โมงครึ่ง ก็จะประมาณนี้ อันนี้คือบรรยากาศรอบๆบ้านเจี๊ยบซ่านะคะ ทุกคนนี่ บ้านเจี๊ยบซ่าก็จะอยู่ตรงนู้นนะคะ ไม่ใช่หลังสีเขียวนะ ไม่ใช่หลังสีเขียวนะ อยู่อีกเนี่ยหลังเล็กนะคะ หลังใหญ่เป็นบ้านเพื่อนบ้านนะคะ ทุกคน นี่เห็นบอ นี่นะคะ ย่างลงไปเบิ่งข้างล่างก่อน ว่าคุณลุงปลูกอะไร แต่ก่อนคุณลุงยังไม่ได้ปลูก มันก็จะเป็นอีหยังบุ อุ๊ย บ่แม่นแตงโมบ่สุคน อุ๊ย ต้นแตงโมอีหลี นี่ ทุกคน แตงโมอีหลี นี่หมอเจี๊ยบซ่าสิได้เก็บแตงโมแล้วนะคะ เออ เรามีเพื่อนบ้านเราจะได้กินแตงโมสดๆแล้ว เห็นบ่ เห็นบ่ กำลังออกดอกแล้ว ทุกคนหาใช่หมดเลยนะ นุ่นไปยาวไปถึงนู่นเลยนะ พุ้น โอ้ย คุณลุงปลูกแตงโม เฮาก็สิได้กินนำนะคะ เพราะว่าเฮาเป็นผู้เบิ่ง <laughs> เออ เนี่ยทุกคน เนี่ยแม่นเหมือนเลยทุกคน ว่าแล้วว่าสิแตงโม ตอนแรกว่าทันละปลูก บัดทีนี้มื้อนั้นเห็นลุงปลูก ทุกคนคะ มันก็เป็นแตงโมจริงๆ กำลังออกดอก เห็นบ่ เนี่ยกำลังออกดอก มันกำลังใหญ่แล้ว ลม เออ อุ้ย ทุกคน อย่าเฝ้า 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 เหยียบอีหยังวะ เหยียบน้ำ เอาเฝ้าเวียนหัวนะคะ นู่นเห็นบ่ทุกคน เนี่ยข้างล่าง ข้างล่างนี่ก็สิเป็นแตงโมนะคะ เจี๊ยบย่างลงไปผ่านอันนี้ขึ้นมาแล้ว นี่ ตรงนู้นเป็นบ้านของเจี๊ยบซ่านะคะ ฝั่งนี้ เออ นี่แหละ นี่นะคะ นี่